สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ ในคลิปนี้เจมส์ขอนำเสนอนะครับวิธีการเล่น Guitar ให้ออกมาเป็นเสียงพิณนะครับ ในคลิปนี้ก็จะนำเสนอในทางพิณที่เรียกว่าทางพิณพม่านะครับผม ซึ่งก็บอกอยู่แล้วนะครับทางพิณพม่าก็จะออกไปทาง sound ออกไปทางพม่าละกันนะครับผม ในทางพิณนี้ก็จะเป็นทางพิณที่เล่นคู่กับ minor เสียงที่เป็น minor นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะยกตัวอย่างที่ A minor shape E minor แล้วกันนะครับ เสียงก็จะเป็น นี่ครับผม ก็จะเริ่มเล่นโดยเล่นที่ช่องที่ 5 สายที่ 1 แล้วก็ช่องที่ 7 สายที่ 1 และก็จะมีช่องที่ 8 สายที่ 2 มารวมด้วยนะครับ เล่นอย่างนี้นะครับ 5 7 5 7 5 8 นะครับ 8 สายที่ 2 ครับ อาจจะเล่น 7 5 7 5 8 5 8 แล้วก็ 8 สายที่ 1 แล้วก็จะมีสายที่ 3 เข้ามาด้วยนะครับ ช่องที่ 5 ช่องที่ 7 แล้วก็สายที่ 2 ช่องที่ 5 นะครับ เสียงก็จะเป็น ชุดแรกออกไปแล้วพอชุดที่ 2 ครับก็จะเป็น 8 5 2 สายที่ 2 ช่องที่ 5 นะครับ สายที่ 1 ช่องที่ 5 สายที่ 2 ช่องที่ 5 สายที่ 3 ช่องที่ 7 ครับ สายที่ 3 ช่องที่ 5 สายที่ 4 ช่องที่ 7 สายที่ 3 ช่องที่ 5 7 สายที่ 2 ช่องที่ 5 สายที่ 3 ช่องที่ 7 สายที่ 3 ช่องที่ 5 นะครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสียงเป็นครับต่อไปชุดต่อไป เล่นสายที่4ช่องที่7นะครับ สายที่4ช่องที่7และสายที่3ช่องที่5ครับ สายที่3ช่องที่7และก็สายที่2ช่องที่5สายที่2ช่องที่8สายที่1ช่องที่5นะครับกลับมาเล่นนี้ครับ สายที่2ช่องที่8มาดีดสายที่3ช่องที่7นะครับฟังเสียงนะครับจะเป็นครับ ชุดสุดท้ายก็จะเล่น สายที่4ช่องที่7ครับ สายที่3ช่องที่7สายที่4ช่องที่7นี่ครับจะมีโน้ตตัวนี้เข้ามานะครับ จะเป็น C ช่องที่7และ5ครับ สายที่3ช่องที่4แล้วก็สายที่3ช่องที่7แล้วก็สายที่3ช่องที่5และ4และ สายที่4ช่องที่7ครับ เสียงก็จะเป็น เล่นรวมๆกันก็จะออกมาเป็นเสียงพิณที่อยู่ใน คลิปที่เล่นให้ฟังตอนแรกแล้วกันนะครับผมลองไปฝึกเล่นให้สนุกและ ใช้เข้ากับเพลง ที่เราเล่นนะครับขอบคุณมากครับเล่น Guitar ให้สนุกครับผม